ดูแลสัตว์ กุมพัน
หน้าตาเป็นยังไงอะคะ
พุงป่องๆหน่อยๆแล้วก็ถือไม้กระบอง เนี่ยนี่ถ้าเขาแต่งตัวเป็นเทวดา แม่ชีก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ เขาอยู่ เป็นใครไม่รู้ คือยักษ์ นาค ครุฑ กุมพันอะไรประมาณเนี้ยแม่ชีไม่รู้หรอกเขาเขาถ้าเขาแต่งตัวมาเป็นเทวดาแม่ชีไม่รู้หรอก ยกเว้นเขาจะทำให้ดูว่าเขาคือนาค คือยักษ์คือครุฑอะไรพวกเนี้ย <coughs> อยู่ในชั้นจาตุมไง ใกล้มนุษย์ที่สุดแล้ว สามารถเห็นด้วยตาด้วยนะตาเนื้อเนื้อเนี่ย พวกสัมภเวสีพวกเปรตอสุรกายพวกนี้หยาบฮะ ได้ยินเสียง มีอะไรถาม
หลวงตาคะกุมภัณฑ์นี้ใช่จาตุมไหมคะ
จาตุม เขาอยู่ในจาตุม คือเมืองพวกนี้มันเป็นเมืองเมืองเป็น เป็นราชวังนะไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นเหมือนกับลูกเทวดาไม่ใช่อยู่ ตาม ไม่ใช่บ้านว่าแต่เป็นวัง เมืองครุฑเมืองยักษ์เมืองนาคอะไรพวกนี้เป็นวังใหญ่ๆนั่นนะ เขาอยู่รวมกัน มีผู้ครองเมือง <laughs> เมืองก็มีหลายเมือง ไม่ใช่เมืองเดียว ไปจากมนุษย์ ไปจากคนเราเนี่ย
ญาติธรรมนะคะ อธิษฐานอะไรบางอย่างแล้วสำเร็จอะค่ะ แล้วเขาบอกเขาจะไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ เขาสงสัยว่าการปฏิบัติธรรมสามารถปฏิบัติที่บ้านได้ไหมคะ ไม่ต้องไปที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ปฏิบัติธรรมปฏิบัติที่ไหนล่ะ ที่ใจใช่ไหม ไม่ชีไปที่วัดไม่ที่เอาใจไปด้วยนะบางทีไปวัดใจไม่ได้ไปด้วยหรอก ใจอยู่บ้านมึงอยู่ที่ทำงานมึงอยู่ที่ไหนไม่รู้ ไม่อยู่ที่วัดหรอก ยืนเดินนั่งนอนก็ไม่ได้อยู่ที่วัดหรอก <laughs> ใช่ไหม กรรมฐานฝึกที่ไหนก็ได้ ฝึกที่บ้านน่ะดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปกังวล เราใหญ่แล้วในบ้านนะ ถ้าไปวัดเนี่ยคนเยอะอาจจะมีการ กระทบกระทั่งกัน
พลังงาน เราอะค่ะ สามารถเปลี่ยนพลังงานไม่ดีให้เป็นพลังงานที่ดีได้ไหมคะ
อ้าว คิดดีเมื่อไหร่พลังงานไม่ดีก็ไม่มาแล้วเว้ย แม่ชีลองคิดดีทั้งวันเนี่ย ไอ้ที่ไม่ดีมันมาได้ไหม ไม่ได้หรอก ท่านก็จะให้ทำกรรมฐานทำไม มันเป็นนี่คือธรรมะที่เห็นชัดๆเลยล่ะ บอกโอ้โห ทำไมสวดมนต์ไม่ทำไมสวดมนต์ภาวนาไม่สงบสักที ก็มันจะไปสงบได้ยังไงอะ ใช่ไหม <laughs> ก็ไม่ขยันนะ ขยันห่างมันนะ ที่ท่านให้สวดมนต์ภาวนาจะไปบทไหนก็ตามเหอะ เขาให้ห่างจากอารมณ์มันไม่ดีนั่นแหละ ขนาดสวดมนต์มันยังมาเลย ไม่อยากให้มันมามันมาทำไมอ่ะ มันไม่มาได้ไงก็มันบันทึกไว้อ่ะ มันมาอยู่แล้ว มันจะไม่มาเลยนะต่อเมื่อไม่ชี เบาๆนั่นแหละ สวดไปเถอะสวดไปเรื่อยๆนะสวดจนมันเบานะท่านว่า กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็สวดอยู่นั่นน่ะ พอมันเบาแล้วมันก็จะนิ่งแล้ว อาการของความเบาคือไม่รำคาญนั่นแหละ มันเบาแล้วล่ะ ใครด่าไงก็ ไม่รำคาญถึงรำคาญกันนิดๆหน่อยๆไม่เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเหมือน เมื่อก่อน นี่แหละคือผลผลของการสวดมนต์ภาวนานั่นแหละ บางคนเขาถามบ่อย สมัยหลวงพ่อท่านก็ถามก็ทนถามบ่อยนะ <laughs> สวดแล้วเป็นยังไง ใช่ไหม สวดแล้วมันจะเป็นยังไง เอายังไม่สวดเลย ถามก่อนว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม <laughs> เออ เราสวดมนต์เมื่อกี้นี่นะชั่วโมงหนึ่งนะ มันห่างหมดนะไม่ใช่นะห่างกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจากความโกรธความโลภความหลงนะฮะ กายกรรมวจีกรรม มันก็มีมั่งมโนกรรมที่มันคิดตอนที่เราสวดนะ ถ้าไม่ชีสวดไปทั้งวันล่ะ เนี่ยยังเป็นชีอย่างเงี้ยเอา ยืนเดินนั่งนอนทั้งวันสวดทั้งวันทั้งคืนเขาไม่ทำอะไรแล้วเนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ยไม่ชีอยู่เนี่ยโอ้โห บรรยากาศดีมากเลย ถ้าเอากันจริงๆนะสี่ห้าปี รับรองเลยนิ่งสนิทเลย อย่าไปไหนกันแล้วกัน เวลาไปไหนมันเอาตาไปด้วยไง ตาหูจมูกลิ้นกายมันเอาไปด้วยถ้าอยู่ในป่าเนี่ย มันไปไหนไปได้ไม่ชี มันไม่เห็น ใช่ไหม เสียงมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรไม่ใช่เสียงเนี่ยเสียงจิ้งหรีดเนี่ยลองคิดดูนะ ปัจจุบันกรรมไม่มีเลยที่ไม่ดีนะ มีแต่อดีตที่มันคิดนั่นแหละ เวลาอยู่คนเดียวมันจะคิด จะหนีจากมันมันก็สวดมนต์ดี ใช่ไหมเออ เนี่ยเรียกเรียกกายวิเวก สุดๆเลยนะเนี่ย หลวงพี่องค์ไหนจะมาอยู่ได้เนี่ย ถ้าอยู่ได้สักห้าปีสิบปีเนี่ย หลวงตาว่า สงบนะฮะ ไม่ได้อะไรก็ได้สักอย่างนะ อย่าออกไปนะอย่าโผล่ไปด้วยเด็ดขาด อยู่มันในนี้นะ ชาวบ้านเขาเลี้ยงอยู่แล้ว เขาเลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยรับรอง ลองลองถามเนี่ยมาอยู่บนนี้ สักปีสองปีเนี่ย จะส่งข้าวไหมนะเขาส่งอยู่แล้ว ส่งไหมล่ะ เออ <laughs> ส่งสมัยที่หลวงตาไปที่ อยู่ที่ถ้ำ ใหม่ๆนะ ทางจากสามแยกนะ รถเข้าไปไม่ได้นะแม่ชีถ้าหน้าฝนเนี่ยมันลื่น มันไม่ใช่ดินมันมันไม่ใช่หินนะ มันเป็นดิน มันเป็นดินฝนตกมันลื่น ต้องจอดรถนะเดินเข้าไป มีบ้านอยู่กี่หลังรู้เปล่า สิบหลัง มีสามตระกูล ตระกูลจองลือ ปูปาและปูป้อ <laughs> สามตระกูลใหญ่ๆ <laughs> ว่าเมืองนะมีสิบสิบกว่าหลัง หลวงตาบินบาทนะฮะ ตอนที่อยู่ใหม่ๆบินทุกวันนะบินบินสองบ้าน วันนี้ไปเมืองหน้าเหนือ อีกวันไปหน้าใต้ โอ้โห ไม่ไกล ประมาณสองสามโลเนี่ยประมาณสองโล ถ้าเมืองหน้าก็ติดกันนั่นนะพูดถึง คิดดูดิ <laughs> เขาเลี้ยงอยู่แล้ว ทีนี้พอบินสักไม่กี่เดือนหรอก เพราะปกติ พระแถวนั้นอ่ะเขาไม่บินบาตกัน ถ้าที่ที่นั่นนะไปถึงโน่นเชียงตุงก็ไม่บิน เขาส่งฮะ เขาบอกไม่ต้องบิน ตุไม่ต้องบิน ไม่ต้องบินเขามาส่งเอง โอ้โหเข้าทางเลย <laughs> อยากจะอยากจะอยู่อยู่แล้วไง <laughs> ไม่ต้องบินเช้าเขามาส่งแล้ว นะเราก็ไม่ต้องออก ทีนี้เขามาส่งข้าวข้างบนไม่มีน้ำนะ เขาก็มาหาบน้ำมาบ่อยๆแล้วก็ส่งน้ำ คิดไปคิดมาเฮ้ยอย่าอาบดีกว่าวะ เกรงใจชาวบ้านก็เลยไม่อาบน้ำ ปีหนึ่งไม่ใช่ อาบทีสงกรานต์ โอ้โหมันเลย <laughs> สักเดือนนึงยังคันอยู่นะฮะ ถ้าเลยเดือนมาแล้วมันชินแล้วมันเป็นไรแล้ว ไม่ใช่ลองไม่อาบน้ำเลย วันสองวันเนี่ยสักรำคาญนะถ้าเลยไปแล้วมันจะชิน ชินแล้วมัน <laughs> มันก็จะไม่คัน <laughs> ความเคยชินเนี่ยนะเนี่ย ตัวสำคัญแล้วนะ แก้ยากตรงนี้แหละ <laughs> ใช่ไหมไม่ชี ไอ้ความเคยชินในรถเหมือนกันไม่ชีลองกินสั่งก๋วยเตี๋ยวมา ถ้าไม่ชีติดเค็มไม่ชีจะเติมน้ำปลานะใช่ไหม เออวันหน้าไม่เอาเอาอย่างนี้นะวันข้างหน้าเนี่ย สั่งอะไรนะห้ามเติม กินได้ไหม ถ้ากินได้เนี่ยเก่งนะ เออ ถ้ากินได้นะเก่ง ไม่ใช่ธรรมดา นี่เขาเรียกไม่ติดรส กินยังไงก็ได้ให้ท้องมันเต็มก็พอแล้ว พอดีพอดีนะ ให้มันพอดี ประมาณนี้แหละ มาไหมหลวงพี่อ้าวไม่ชีเนี่ยชีใครจะอยู่กับเนี่ยมันไม่ชีอยู่แล้วอยู่คนนึงนะมาอยู่เป็นเพื่อนเขา อยู่คนละที่อย่างห้ามคุยกันนะ เอาปีปีนึงก่อน รับรองนี่ละวิเวกจริงๆเนี่ยนะเนี่ย เย็นนี่ อากาศอย่างเงี้ย ได้ได้ยินเสียงสัตว์ทั้งหลายนะ <laughs> สัตว์ทั้งหลาย <laughs> ถ้าอยู่นานๆนะ กายวิเวกนะฮะ กายวิเวกเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมจริงๆฝึกจริงๆเนี่ย กายวิเวกมันก็ไปจิตวิเวกฮะ แต่ในเวกกายวิเวกแล้วจิตมันจะวิเวก แต่ต้องมันนะฮะ ต้องจ่ออยู่ในกรรมฐาน ไม่รู้ว่ายืนเดินนั่งนอน อยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจเวลาหรอก กินเมื่อไหร่ก็ได้ เขามาส่งก็ทิ้งไว้นั่นน่ะ ถ้าไม่หิวก็ไม่ต้องกิน ปีสองปีเนี่ยพอจะรู้เรื่องนะฮะ จิตเริ่มละเริ่มเบาแล้วล่ะถ้าฝึกจริงๆนะพูดถึง ท่านเรียกว่ากายวิเวก มันก็ทำให้จิตวิเวก ทีนี้กายวิเวกแล้วเนี่ย จิตมันก็วิเวกแล้วเนี่ย ในอนาคตออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คน จิตวิเวกฮะ เราจิตวิเวก วิเวกยังจิตอะ อยู่กับคน เขาเรียกว่าจิตวิเวก กายก็วิเวก <laughs> อยู่กับผู้คนน้องฝึกให้จิตมันวิเวกไงให้อยู่ในคำภาวนา อยู่ในการแผ่เมตตา อยู่ในการพิจารณาที่เห็นนั่นแหละ ถ้าถ้าเรียกว่าจิตวิเวก ทีนี้เราจิตวิเวกเราก็กายวิเวกกายวิเวกมันก็จิตวิเวก ให้คิดให้คิดดูว่ามันเป็นยังไง คือมันไม่รำคาญนั่นแหละ ถ้ามันวิเวกจริงๆไม่รำคาญ เข้าใจไหมเนี่ยที่บอกนะเข้าใจไหมจี มาอยู่เลยเนี่ย มาชีอะไรนะอยู่เนี่ย เออมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรเนี่ย มาไหมใครยังมา <laughs> หลบไป <laughs> มีอะไร
เวลาที่นึกถึงความตายทีไรอะค่ะ นึกปุ๊บก็รู้สึกใจหายทุกทีค่ะ
โอ้ย หายไม่หายก็ตาย ถึงเวลาไม่อยู่หรอก แสดงว่า ฝึกยังไม่ถึงขั้น ถ้านึกถึงความตายเมื่อไหร่แล้ว มันโอ้ปกติ มันอาจจะเบาๆปกตินะเออโอเคแล้ว ถ้านึกถึงความตายเนี่ยจิตมันเศร้าๆมองๆนะครับกูต้องตายแน่เนี่ยมันยังไม่ใช่นะ ยังกลัวอยู่นะ
คนไม่กลัวนี่จะยังไงอะคะ
คนไม่กลัวเหรอก็คนคนรู้ไง ที่ท่านให้ฝึกทุกวันครูบาอาจารย์ทุกองค์เนี่ย ท่านฝึกให้รู้จริงๆรู้แล้วไม่จะกลัวเหรอ เพราะมันเห็นเป็นจริงไง หรือไม่เห็นว่าคนเกิดเกิดแต่ตายทุกวันนะ เราก็ ไปแง่แก่อยู่แล้วจะไปอีท่าไหนแค่นั้นเองเอาแบบไหนเอาแบบไหนเอาแบบยิ้มยิ้มไปหรือเอาแบบหน้าบูดบูด เอาหน้าบูดบูดมันธาตุมันบีบไง เวลาปวดหัวเนี่ย ออกจากร่างโดยวิธีปวด <laughs> ถ้าไม่กินยามันก็มันก็ต้องไปอ่ะ เพราะมันทนไม่ได้ไง มันเป็นทุกข์ท่านว่าทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง ทนไม่ได้มันก็ต้องออกไปเพราะมันบีบมา <laughs> ปวด เอาอารมณ์ไปด้วยนั่นนะจิตมัน รับความรู้สึกออกไปมันก็ปวด มันก็เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไม่จิตลองคิดดูด้วยว่า มันจะปวดขนาดไหน กี่วันกี่เดือนกี่ปี ปวดอยู่นั่นนะจนกว่าจะหมด อายุไข หรือหมดกรรมประมาณนี้ถึงจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ โอ้โห ถ้าไป ฝึก จริงๆนะมี มันมีสองที่ที่ที่เขาฝึกกัน สมัยก่อนนะนะฝึกไปดูพวกเนี้ย คือวัดท่าซุงกับ วัดสแกนะหลวงพ่อดูนั่นนะ ท่านจะไปฝึกดูพวกเนี้ยดูการเกิดเกิดตายตายเนี่ย ถ้าเห็นแล้วเนี่ยไม่ใช่ <laughs> โลกวิญญาณมันทุกข์กว่าโลกมนุษย์นะฮะ เพราะมันไปด้วยอารมณ์ไปด้วยความรู้สึก ที่เราฝึกทุกวันเนี่ยฝึกต้องการความเคยชินในความรู้สึก รู้สึกเป็นเทวดาเป็นพรหม รู้สึกเบารู้สึกกูไม่เกิด กูไม่อยากเกิด มีความรู้สึกมันก็ไม่เกิดใช่ไหม รู้สึกว่าอยากสร้างบารมีมันก็คิดออกจะทำยังไงใช่ไหมถ้าไม่ฝึกมันไปคิดออกได้ไง ปัจจุบันกรรมไม่หยุดเนี่ยคิดอะไรไม่ออก ถ้าแม่ชีทำธุรกิจนะ แม่ชีต้องคิด ตลอดเวลาใช่ไหมจะทำในธุรกิจเราเรื่องโลกโลกโลกเนี่ยให้มันเจริญเจริญน่ะ มันก็ต้องคิดอ่าคิดแล้วมันต้องคิดพิจารณาใกล้วนไปเรื่อยๆว่าทำยังไงดีประมาณเนี้ย <laughs> คิดแล้วก็ต้องทำ กรรมฐานเหมือนกันนะมันก็ต้องคิดเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่คิด ตอนนี้เรายังคิดไม่ได้เพราะคิดไม่ออก คิดไม่ออกเพราะอะไร เพราะมันไม่เบา มันไม่เบาคิดไม่ออกหรอก คิดไม่ออก พอมันเบาปั๊บมันรู้เรื่อง พวกเนี้ยโลกนรกสวรรค์เรื่องอะไรพวกเนี้ย มันก็จะคิดออกเอ๊ะว่ากูเกิดมาชาตินี้จะสร้างบารมีอะไรดี เพราะมันรู้ไอ้ตัวเมมมันรู้ ไอ้ตัวบันทึกเนี่ยมันรู้มันรู้ย้อนหลังได้ ความรู้สึกไง ไม่คิดไปไหนไม่ยังรู้เลยความรู้สึกเอ้ยเคยอยู่ เฮ้ยมาหมู่บ้านต้นไม้เนี่ยเคยผ่านเคยเห็นเคยรู้เอาประมาณเนี้ยแสดงว่าในอดีตนะมาอยู่ ถ้าไม่ชีฝึกไปอีกหน่อยมันก็เป็นภาพ ภาพที่เองอยู่หรือเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรพวกเนี้ย หรือเพียงแต่ผ่านอะไรเนี้ย แน่นอนนะ นะพอรู้แล้วเนี่ย มันก็จะพิจารณาเนี่ยจะไปไหนดี ใช่ไหม อย่างถ้า รู้ว่าเออเราปรารถนาเป็นโพธิสัตว์มันก็ต้องคิดเนี่ยชาตินี้จะสร้างบารมีอะไรต่อ จากอดีตไง มันมีตั้ง สิบชาตินะ บางคนก็ ยี่สิบ บางคนก็ล่อเข้าไปสามสิบนู่น <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ทานอย่างเดียวนะไม่ใช่ไม่ใช่ ที่เขาทานทานกันก็บอกโอ้ยไปทำบุญน่ะนึกถึงทานอย่างเดียวไม่ใช่ มันเป็นบารมีหนึ่งในสิบ ไอ้ที่ท่านให้ทำเนี่ยมันเป็นฐานมันควบคุมบารมีทั้งหมดเลย ถ้ามันเบามันเด้งมันจะเข้าใจเลย จะทำอะไร นี่คือกรรมฐาน คืองานของจิตโดยตรงเลย งานที่จะต้องเกิดเกิดแต่ตายนี่แหละที่ท่านให้สวดทุกวันเนี่ย ห้ามขี้เกียจท่านบอก ท่านบอกหลวงตาเองขี้เกียจไม่ได้หรอก เองขี้เกียจหรือเองขยันเองก็ต้องตาย เองจะขยันหรือขี้เกียจล่ะ เออ เองอยากขยันเหรอเองก็ค่อยๆทำไป ไม่ต้องเร่งหรอกก็บอกค่อยๆทำไปเรื่อยๆยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนก็ห่างจากอารมณ์ทางโลกบ่อยๆ ห่างบ่อยห่างไปบ่อยๆเขามันก็เริ่มรำคาญแล้ว หนีไปอยู่นี่แล้ว มันเริ่มรำคาญหนีไปอยู่วิเวก ใช่ไหม อืม พอเริ่มเบาแล้วมันไม่รำคาญแล้วมันก็ออกมาได้แล้ว ใช่ไหมคิดอะไรก็ออกจะทำอะไร ใช่ไหม คิดคิดตัวเองยังไม่พอนะคิดให้คนอื่นได้ด้วย อ้าวจริงนะคิดให้คนอื่นได้ด้วย พอถามมาบอกเขาเลย เราจะทำอะไรดี ประโยชน์ไหม เพราะนั้นอย่าไปเรียนทางโลกไม่ใช่คิดถูกแล้วไม่เรียนต่อนะ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกยุคนี้ไปเรียนเถอะ เรียนพุทธศาสตร์นี่ดีเนาะ อยากรวยก็ได้พุทธศาสตร์เนี่ยจริง หลวงตาเชื่อนะเชื่อหลวงพ่อ เมื่อก่อนก็ ไม่เคยเข้าวัดอ่ะ เพราะไม่รู้ถ้าไม่บวชป่านนี้ก็คงตายแล้วล่ะ ไม่เหลือแล้ว เพราะพอโลกเนี่ย ปัจจุบันวัตถุมันเจริญ มันติดวัตถุทีนี้ติดวัตถุมันสามารถจะทำกรรมดีก็ได้กรรมไม่ดีก็ได้ ใช่ไหมล่ะเพราะมันติดอ่ะ ถ้าไม่ติดล่ะ <laughs> อ้าวมีอะไรถาม
อย่างอย่างคนที่สร้างสถานปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยค่ะตา
เขาไม่ให้ทำอะไร เขาให้สวดมนต์ เขาให้สวดมนต์แผ่เมตตาไปเรื่อยๆก่อน อย่าไปทำอะไร โน่นล่ะท่านบอกหลวงพ่อบอกเองคิดอะไรออกหน่อยเองถึงต้องทำ คิดแล้วได้อย่างที่คิดนะทำไปเถอะ ไม่เห็นหลวงตาเหรอมาอยู่ที่ถ้ำอ่ะหลวงตาสร้างที่ไหน มาสร้างเมื่อโอ้ สิบกว่าปียี่สิบปีแล้วสร้างนะหลวงตามาอยู่ถ้ำตั้งแต่ปีสามหนึ่งอ่ะ คิดดูละเพิ่งมาสร้างนี่เพิ่งเห็นไม่กี่ปีนี่เนี่ย เมื่อก่อนขับไปถ้ำเมืองนะ ไม่มีอะไรหรอก เผลอๆไม่เห็นหลวงตาด้วย อยู่บนเขาอยู่ตรงนู้นนี่นั่นไม่เห็น ถ้าจะทำจริงๆนะพูดถึง ท่านบอกเองทำพอดีนะ ต้องทำฐานก่อนนะฐานในตัวสำคัญเลย ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆเขาไม่ทำเลยไอ้สร้างเซิงพวกเนี้ย ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยหลวงตาว่าเออถ้าเองสร้างเต็มแผ่นดินเนี่ย เขาว่าสู้เองไปสวดแผ่เมตตาให้วิญญาณไม่ได้หรอก เพราะเองสร้างเต็มแผ่นดินก็จังเองจะสร้างใหญ่ขนาดไหนก็ตาม มันก็อยู่สองพันปี <laughs> สองพันกว่าปีแต่ไอ้มนุษย์สัตว์วิญญาณที่เองไปแผ่มันน่ะมันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดกับเองไปประมาณได้ที่ไหนหรอ แล้วใครช่วยเราอ่ะ ใครช่วยเรา เฮ้ยวิญญาณพวกนั้นแหละมันช่วยเรา มันก็จะเกิดเป็นคน ทำอะไรก็ง่ายใช่ไหมแม่ชี ผูกไว้กับโพธิสัตว์พระปัจเจก มนุษย์สัตว์วิญญาณที่ไปอ่ะแผ่ไปฮะ ยุคปัจจุบันเนี้ย วิญญาณ ขยะวิญญาณเนี่ย มากกว่ายุคอื่นๆด้วย เพราะอะไรเป็นยุควัตถุเจริญ แค่ตรงนี้เหอะเนี่ยบ้านหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยวิญญาณไม่ใช่น้อยๆด้วย ตายก่อนกำหนดเยอะด้วยเพราะอะไร โลก โรคโรคโรคที่มาจากอาหารนะ มาจากน้ำมาจากอารมณ์มาจาก <laughs> ที่เรากินไปเนี่ยมาจากกรรมนี่แหละ ไอ้โรคเบาหวานโรคความดันโรคมะเร็งโรคหัวใจนี่แหละ ถ้าเองไม่สวดมนต์แผ่เมตตาบ่อยๆนะฮะ ยังไงก็ โดนถ้าเองไปกินนั่นนะ เองไม่ใช่ความรู้สึก ถ้าเองกินที่ไหนเนี่ยกินอะไรก็ตามเองไม่ได้แผ่นะฮะ ไม่แผ่บ่อยๆเนี่ย ความรู้สึกไม่รู้ ถ้าเองแผ่บ่อยๆเองก็จะมีความรู้สึกแล้ว น่ากินหรือเปล่า มันก็จะไม่กินไง ใช่ไหมเหมือนนั้นอ่ะ เหมือนที่เขาท้องร่วงกันใช่ไหม <laughs> แสดงว่ามันไม่แผ่ เห็นอาหารก็แผ่แล้ว เขาตักใส่จานนะอู้อร่อยเลย นึกถึงอร่อยก็ไม่เริ่มแผ่แล้ว เห็น <laughs> มันต้องแผ่ไง เออ ความรู้สึกพวกนี้มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกายอยู่แล้วล่ะท่านว่า มันก็คือเหมือนความรู้สึกทางโลกนะ ตื่น ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทุกวันเนี้ย ความรู้สึกไปโลกโลกหมดเลย จากตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละ นอนก็หลับก็ฝัน ถ้ายังไม่ห่างจากความรู้สึกทางโลกมาอยู่ในกรรมฐานนี่นะ อย่างที่ท่านสอนเนี่ยนะท่านบอกว่าเองอยู่กับ จักรพรรดิก็แล้วกัน สวดจักรพรรดิบ่อยๆสวดไตรสรณคมบ่อยๆแผ่เมตตาพรหมวิหารเนี่ยนะเมตตาก็คือพรหมวิหารนั่นแหละ พอเองแผ่บ่อยๆเนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันก็ตามมานั่นแหละ มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ดีให้มัน ปกติ ใช่ไหมเออ ความรู้สึกไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอก เพียงแต่เราได้ยินเขาคุยกันเรามีความรู้สึกแล้วว่า เป็นยังไง แม่ชีฟังเพลงไม่ยังมีความรู้สึกเลย เพลงอะไร ได้ยินปั๊บโอ้เพลงนี้เพลินแม่ชีก็จะตามมันไปใช่ไหม <laughs> เพราะความรู้สึกใช่ไหม ถ้าเพลงไหนแม่ชีไม่ชอบแม่ชีก็เฉยๆตาไปทางอื่นก็หายไปจากนี้ไปแล้วเสียงไปก็ไปหมดแล้วแต่มันเป็นโลกโลกหมดเลยทั้งวันทั้งคืน ก็หลวงตาบอกแล้วมาอยู่เนี่ย ไม่ต้องออกไปไหนนะ สักห้าปีสิบปีเนี่ย ถ้าไม่ได้อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ได้คือไม่ทำ แต่มัวแต่เล่นไลน์อยู่นะ จริงๆต้องทุบทิ้งนะฮะ มีความรู้สึกพวกนี้แล้วค่อยมาเล่นใหม่